หวังในใจแต่เธอให้ฉันรอ
หนึ่งบรรยากาศนะครับในแก่งเลิงจาน เป็นบรรยากาศยามค่ำคืน กำลังหัวค่ำนะครับ เป็นบรรยากาศเหงาๆนะครับ แหล่งท่องเที่ยวตอนหัวค่ำอีก ที่หนึ่งนะครับใน จังหวัดสารคาม เป็นวันเหงาๆของเด็กชายบรรทมอีกแล้ว ก็ยัง ทนทุกข์ได้ดีอยู่นะครับ สำหรับ หนาวนี้และความเหงา ก็ดีอยู่คนเดียวบ้างก็ดีครับจะได้ คิดอะไรกับตัวเองบ้างนะครับ ว่า เราต้องการ ใครกันแน่หรือว่าเราต้องการคนแบบไหนกันแน่นะครับ ก็ดีนะครับ ให้เวลากับตัวเองนะครับ
และฉัน ก็แค่เป็นคนมาทีหลัง หลายครั้งฉันคิดจะไป
เช่นเคย มากับ รถคู่ใจ นะครับ ถึงไหนถึงกันกับ Honda Civic นะครับ จากป้าปาสำลี ใจดีมากนะครับคันนี้ ไม่เคย งอแง ไม่เคยนอกใจ ไม่เคยทำร้าย นะครับไปไหนมาไหนถึงไหนถึงกันนะครับ คันนี้รักมากครับ รักมากกว่าแฟนอีก สำหรับ หัวค่ำนี้ก็ทิ้งท้ายไว้กับ พระอาทิตย์ ตกดินแล้วกันนะครับ บรรยากาศสวยๆจากแก่งเลิงจาน มหาสารคาม